สวัสดีครับผม วันนี้ Tiger Jackpot นะครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาจัด มาจองนะครับ เราจะมาปั่นมาจอง เอ้า พูดเป็นเล่นเข้ามาก็เจอเลยนะครับ scatter หมุนฟรีสิบที โอ้โห อืม มันจะเกินไปหรือเปล่า มาเลยครับ bet ห้าไง bet ห้าไง ทำ ทำเก๋าไง ทำให้ scatter กูไง ทำเป็นให้ไง พอกู bet ห้า มาเลยครับ วันนี้ทุนน้อย ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยก้อนโต รับชมรับฟังก็เอาความสนุกสนานนะครับ อย่าเล่นตามกันนะครับผม ลุยไปเรื่อยๆอีกแปดที หมุนฟรีที่เหลืออีกเจ็ดที ไปครับ มา เข้าอีกสองตัว วาย จัดไปเลยครับ ลงมา วาย เข้าอย่างนี้เรียบร้อย วาย อีกสองตัวเรียบร้อย คูณสิบ คูณสิบไปดิ คูณสิบไปดิ โอ้โห นี่ทุนหลักร้อยนะครับ เราจะปั่นกันให้ทะลุหลายๆพัน ดูซิว่าไปถึง ไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่า โอ้โห ดอกนี้วายมาละหึม หึมหึมแบบนี้ หึมหึมแบบนี้ โอ้โห โดนไปดิ สองร้อยสามสิบสี่ ทะลุ ทะลุพันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ พันหนึ่งร้อยสิบสอง ไปต่อดีครับ ไปต่อดีครับ รออะไรอะ รออะไร โอ้โห วายมาสองช่องอย่างนี้ มับเข้าให้ โอ้ย ขนลุก ขนลุก ขนพอง ขนตูดลุกอะ เจอดอกเมื่อกี้เข้าไป ถ้าเบ็ดหนักหน่อยนะ หวานบอกเลย อีกสองทีจ้า หนึ่งทีจ้า วายมาสองช่องนี้ โอ้โห ล้างกระดาน แม่เจ้า สุดยอด สุดยอดทางพร้าว ร้อยสี่สิบหกครับ โอ้โหจะสองพันแล้วจ้าจะสองพันแล้วจ้าไปจ้า หมับเข้า วายอยู่อย่างนี้ก็ไม่เหลือไม่เหลือที่สุดท้ายของฉันโดนไปเจ็ดสิบหกบาท ทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งสองสามแปดหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดครับ เบสสิบ สามสิบทีเริ่มไป อือหือ โหยวายไปอยู่ข้างหลัง เอาดิวายมาแล้วด้วยเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยไหมอุ้ย เข้า scatter อีกแล้วอ่ะโอ้โหมันเกินไปมุ้ย เกินปุยมุ้ยเนี่ยโอ้ สิบทีมาดิของโปรด โอ้ทะลุสองแสนแน่นอนนะครับเอ้ยไม่สองแสนโอ้โหเกินไปทะลุสองพันนะครับโอ้โหมาอย่างนี้อย่าบอกนะ scatter เข้าอีกดอกนี่อือหือมันจะเฮงเกินไปแล้ว เฮงเกินไปแล้วอ้าววายมาสองช่องก็เสร็จเลยครับ ยังไงโดนไปดิครับวายมาอีกหนึ่งช่องโดนไปดิครับวายมาอีกช่องนึงโดนไปดิครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สี่ร้อยสามพัน เมกะ โอ้โหสองพันจนได้ทะลุสามพันหรือเปล่าสามพันหรือเปล่าอีกเจ็ดทีนี้ขอเออสามพัน สามพันของฉันมาเด็โอ้โหยี่สิบสามบาท มาวายมาหนึ่งละ โดนไปอีกอุ้ยวายมาช่องสองก็ต้องโดนอย่างนี้อุ้ยวายช่องสามมาโอ้โห ไม่โดนว่ะ สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ อีกห้าทีโอ้ขอทะลุสามพันหน่อยเถอะ ทะลุสามพันหน่อยเถอะ อือหือ เรียบร้อยไปคูณสิบไปลูกโอ้ยไม่คูณสิบ สามที่สุดท้าย สามพันลูกทะลุไปเลยลูก ทะลุไปดิ ทะลุไปดิ คูณหกแล้วทะลุอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นเยี่ยวเหนียวอีกร้อยกว่าบาทนะครับทะลุสามพันนะครับ ถึงเป้าเอาให้ถึงเป้าเอาให้ถึงเป้าไปไปใส่ไปใส่ไปดอกนี้ถึงแน่นอนโอ้อย่างนี้เรียบร้อย เรียบร้อยทะลุไปแล้วโอ้จะสี่พันเอาด้วยจะสี่พันเอาด้วยโอ้โหอย่าร้องนะ สี่พันเอานี่อย่าร้องนะ โอ้โหเมกะแปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ อุ้ยจะสี่พันแล้วด้วยทีสุดท้ายยังไงอ่ะ เอาว่ะ โอ้ ลุ้นเหนื่อยอะครับรางวัลรวมพันเก้า โอเค บวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ